รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า น้ำ
ความรู้คู่แฟชั่น
งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกต
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
เท่า ผ่องพันดังจันทร์ฉาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำนะครับทุกๆ สัปดาห์เลยเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นที่นี่ครับ ระหว่างผมแล้วก็อาจารย์กัลยาหรือว่าอาจารย์แม่แห่งเกตเกล้านะครับทำไมอาจารย์แม่ถึงจะต้องมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับ รวมไปถึงเพราะอะไรสาวๆหนุ่มๆ ถึงอยากจะ make over ตัวเองให้ดูดี เปรียบประดุจว่าการทำศัลยกรรมด้วยเส้นผมนั้นเขาทำกันได้ง่ายๆ เพียงแค่นี้เองหรอ และสำหรับการปิดทริป Learn and Travel ที่ประเทศอิตาลีและประเทศอังกฤษเป็นอย่างไร ห้ามพลาดเทปนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับแบบผมของเราต้องบอกว่าเป็นสาวสวยที่อาจจะมองข้าม เรื่องการดูแลเส้นผม บางครั้งผมพันผมผูกกัน ใช้วิธีแปรงกระตุกจนขาด ผมไม่เป็นทรง วันนี้แค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์และมีความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อยทำให้ชีวิตดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเป็นอย่างไร และมีเทคนิคดีๆ แค่ไหนห้ามพลาดช่วงหน้าครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์นะครับ หรือว่าอาจารย์แม่แห่งเกตเกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ การเดินทางนั้นเดินทางมานานละ 4 สัปดาห์ด้วยกัน
ค่ะ
สำหรับทริปนะครับ Learn and Travel
ค่ะ
ที่พานักเรียนนะครับ หรือว่านักศึกษาที่กำลังศึกษาเรื่องเป็นช่างผมอยู่
ค่ะ
นะครับ ไปประเทศอิตาลีและก็ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
นะครับ เราไปตั้งแต่ มิลาน ฟลอเรนซ์ โรม สัปดาห์นี้เห็นบอกว่าได้พาเด็กๆ นักเรียนข้ามไปถึงลอนดอน
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พากันข้ามมาที่ประเทศอังกฤษ
ครับ
นะคะ กรุงลอนดอน
Good morning ครับ วันนี้นะครับผมมาเที่ยวอยู่ที่นี่เลยครับ เขาเรียกว่า Tower Bridge นะครับ หรือว่า London Tower Bridge เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์อีกที่หนึ่งนะครับของลอนดอนเวลาใครที่มาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปด้วย เราก็กำลังจะเดินตามมันเข้าไปนะครับ Tower of London
เรื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า
และตอนนี้นะครับเราก็ต้องมาฟังไกด์ก่อนว่าไกด์จะอธิบายว่าเข้าไปทำอะไรนะครับ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือโดยเด็ดขาด
โอ้ ห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามถ่ายมือถือ
ใครคิดว่าเส้นใหญ่เชิญตามเต็มที่ผมไม่รับผิดชอบใดๆ
ครับ ถ่ายปุ๊บก็คือโดนรวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่นเลย
ไม้สวยดังใจ ได้ดังปอง เกตเอ๋ยเกต
และวันนี้นะครับนอกจากเราจะได้เดินทางชมเมืองชม city ผ่านรถบัสนะครับหรือว่านั่งบนเครื่องบินแล้วก็มองลงมาแล้ว เราจะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับนั่นก็คือการนั่งเรือแล้วก็ชมผ่านสายน้ำนะครับ โอ้โห ทุกคนนะครับมาจับจองอยู่บนชั้น 2 หมดเลย เพราะว่าอากาศดีนะครับ แต่คนเอเชียส่วนใหญ่จะลงไปอยู่ชั้นล่างหมดเลยกลัวแดด แต่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าใช้เงินเพียงแค่9ปอนด์50เท่านั้นเองนะครับในการเดินทางดูทิวทัศน์อยู่ที่ลอนดอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง ทำไมอาจารย์แม่ถึงเลือกประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นอีก destination หนึ่ง
โอ้เมืองอังกฤษเนี่ยนะเป็นเมืองที่เรียกว่าเก่าแก่แล้วก็แฟชั่นเนี่ยที่สุดของโลกนะ
ครับ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าคนที่นั่นเนี่ยจะเป็นคนที่แปลก
ครับ
ถ้าเราเข้าถึงเขาจริงๆเราไปดูให้ถึงจริงๆอ่ะจะเห็นว่าคนอังกฤษเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างจะแปลกแล้วก็สวยงาม
ครับ
แล้วมีความหลายอย่างอะที่ที่สุดของโลกถ้ามีการไปดูแฟชั่นแล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อที่สุดของโลกคือที่ประเทศอังกฤษ
แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม
นี่คือพระราชวังที่ยิ่งใหญ่นะครับ Buckingham Palace ครับ สวยงามอลังการแล้วทุกคนก็ต้องมาถ่ายนะครับ แต่เราจะต้องได้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วย ดังนั้นต้องไม่เล่าเองนะครับ มาหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า พี่ป๊อกกี้เล่านิดนึงดีกว่าว่า
นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ด้านหน้าของพระราชวังบักกิงแฮมซึ่งเคยเป็นที่ประทับของพระนางเจ้าควีนวิกตอเรียถ้าท่านด้านขวามือเห็นไหม
อ๋อพระองค์นี้
นี่ด้านหลังของเสายอดนี้ไปเนี่ยนะครับจะเป็นรูปปั้นของพระนางเจ้าวิกตอเรียนะครับราชินีที่ครองราชย์ในแผ่นดินอังกฤษนานที่สุด ด้านบนท่านจะเห็นเลยว่ามีทองคำนะครับ เป็นรูปของเทพีนิกกี้แห่งชัยชนะ คราวนี้มาดูพี่โก้มาดูนิดนึงนี่เห็นไหมประตูทางเข้าเนี่ยเขาเยี่ยมมากเลยเป็นประตูทองนะครับสิงโตอังกฤษสวมมงกุฎอยู่
อ่าฮะ โอ
นะเป็นสัญ้ลักษณ์ของราชวงศ์อังกฤษเลย
บริการด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอ ง แล้วจะต้อง ประทับใจ
หนึ่งอย่างที่เวลาผมจัดรายการแล้วก็เวลาไปทัศนศึกษากับอาจารย์แม่
ค่ะ
อาจารย์แม่มักจะให้มองคน
ค่ะ
มองคนรอบข้างมองคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็จะบอกว่าคนนั้นสวยเพราะทำผมอย่างนี้สีผมนี้เหมาะกับเขาหรือทำให้ช่างผมเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตด้วย
ใช่ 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 ใช่แล้วเราไปชอปปิงในสถานที่ที่เรียกว่ามีแบรนด์เนมพวกนี้เรายิ่งเห็นใหญ่เลยว่าคนที่ไป
เพราะอะไรครับ ครับ
ชอปปิงเนี่ยจะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ไปเดินกันเราก็จะเห็นที่แปลก
และให้เรามองเห็นมุมมองของเทรนด์ของแฟชั่นด้วย
ๆใช่ถูกต้อง
ว่าแฟชั่นมันหมุนมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ
เราจะมาทำสีนี้ต้นปีปลายปีก็ยังคงเป็นสีนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไม่ได้แล้ว ก็ต้องเปลี่ยนไป
แฟชั่นกับช่างผม มันจำเป็นกันขนาดไหนครับ
แฟชั่นกับช่างผมมีความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้กันตลอดเวลาและโดยเฉพาะในการปรับเปลี่ยนของคำว่าแฟชั่นเนี่ยจะไปตามฤดูกาลด้วยนะสีผมเนี่ย
ครับ อืม
นะคะไม่ใช่ว่าฤดูร้อนก็จะทำแต่สีที่ร้อนไปไม่ได้ก็ต้องทำที่เย็นลงมา
ครับ ครับ
ฤดูหนาวก็ทำให้เป็นสีอบอุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยจะทำให้สีร้อนได้เพราะฤดูหนาวก็ทำให้คนเราเนี่ยอารมณ์เย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะตรงนั้น
ครับ ดังนั้นอาจารย์แม่ก็เลยให้นักเรียนนะครับไปทัศนศึกษาที่ลอนดอน ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับพาลูกทัวร์ทุกคนเลยนะครับมาขึ้นลอนดอนอายนะครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ รถมาก
ใหญ่มากเลยนะครับเขาบอกว่าใช้งบประมาณต้อง200ล้านปอนด์ใช่ไหม
ใช่
ในการสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เวลามองวิวเนี่ยคือเห็นแบบทั่วทั้งแบบว่าใจกลางเมืองลอนดอนเลยตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนจุดสูงสุดของลอนดอนอายครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเสียวสุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามองเห็นหมดเลยนี่ 360 นะครับ360 องศา แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นParliament นะครับหรือว่ารัฐสภานะครับแล้วก็มีบิ๊กเบนนะครับที่เป็น เหมือนกับนาฬิกานะครับบางคนเรียกว่าบิ๊กเบลไม่ใช่นะครับอันนั้นจะเป็น เบลเยียมอีกประเทศหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นที่นี่ต้องเป็นบิ๊กเบนเบนทราทิพย์จำไว้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับต้องบอกว่ามาให้ได้มาที่ลอนดอนมาให้ถึงต้องมาอยู่บนจุดสูงสุดที่ลอนดอนอายครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
สวยไหมคะ
ภูมิใจแทนอาจารย์แม่ด้วยแล้วผมเห็นนะลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยพนมมือไหว้ตอนกลับ
ค่ะ
รู้สึกน้ำตาจะไหล
ค่ะ
คือเหมือนกับเขาเริ่มต้นบางคนเริ่มจากติดลบไม่ได้เริ่มจากศูนย์ด้วยแต่อาจารย์เนี่ยเป็นคนขุดคนเกาคนขัดคนลับจนอาวุธหรือคมมีดคมหอกเนี่ยมันแบบว่ามันแหลมคมต้องบอกว่า
ใช่ คมแล้ว
ทำให้ จิตใจเบิกบานและสมองมันวิ่งแล่นตลอดเวลาว่า ชีวิตหรือโลกใบเนี้ยมันมีอะไรที่กว้างมันมีอะไรที่น่าศึกษาอีกเยอะแยะ
ค่ะ
แล้ววันนี้จะมีแบบผมอะไรมาให้ได้ make over กันครับ
ค่ะก็มีนางแบบนะคะคือเป็นนักเรียนที่โรงเรียน
ครับ
ผมเสียพันกันหวีไม่ออกเรียกว่าไม่สนใจต่อการที่จะนวดครีมหรือดูแลเส้นผม
ครับ
ว่าผมทำไมถึงหวีไม่ออก
ครับ
ก็มาหาอาจารย์หน่อยมาเปลี่ยนทรงกันอาจารย์หน่อยก็เลยตัดเป็นบ๊อบเทน่ารักน่ารักให้ลองไปดูกันเลยนะคะ
งามได้เท่า ผ่องพันดังจันทร์ฉายช่วยเสริมแต่งความงามทั้งหญิงชาย งามดังไม้สวยดังใจ ได้
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโหนั่งรอนึกว่านางแบบที่ไหนเป็นนักเรียนห้องน้องเอเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียนอะไรอยู่คะเนี่ย
เรียนโบได
โบไดค่ะ
อ๋อเรียนโบรไดแล้วหนูไปชวนน้องมาเป็นนางแบบ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
น้องเขาผมเสียมากค่ะแล้วอาจารย์ก็หนีบทุกวันด้วยเวลามาเรียน
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นน้องนี่ทุกวันเลยทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วน้องก็อยากตัดหรือเปล่า
อยากตัดค่ะอยากตัดส่วนที่เสียออกไปด้วยเลยอะค่ะ
อยากตัดด้วย เปลี่ยนทรงไหม เปลี่ยนทรงไหมเปลี่ยนทรงเนาะอ่ะงั้นนั่งเปลี่ยนกันค่ะ
เปลี่ยนทรงค่ะ
โอ้ผมแห้งจริงๆด้วยเหมือนน้องเอบอกเลยเป็นไฟฟ้าสถิตด้วยนะคะ
ค่ะ
หนูไม่ชอบผมฟูหรือยังไงคะ
ไม่ชอบค่ะ
อ๋อผมตัวเองแบบมันไงมัน
ผมเสียฟู
แล้วก็หนีบทุกวัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยยิ่งแห้งใหญ่
ต้องหนีบถึงจะจัดทรงได้อะค่ะ
อ๋อค่ะเวลาหนีบตอนนี้ต้องระวังนิดนึงเรามีเครื่องหนีบที่มันป้องกันความร้อนด้วยผมจะไม่เสียนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะตัดผมให้หนูแล้วเปลี่ยนทรงนะคะ
อืมค่ะ
เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ไหมเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์เหรอ
ค่ะ
เอายาวแค่นี้ได้ไหมคะเทลงมาข้างหลังสั้นนิดนึงแต่ความยาวเข้าตรงนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้าตัดไม่เอ่ย นิดนึงได้แต่เป็นลักษณะตรงปลายเนี่ยประมาณเทอย่างนี้ได้เห็นไหมดูหน้าสวยนี่คือยังไม่ทำอะไรสระมาเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะสอบปกติค่ะ
อ๋อสระปกติยังไม่ได้ทำแบบที่บอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปสระใหม่ดีกว่านะคะ โอ้โหเอเห็นชัดเลยนะคะว่าตอนเปียกเนี่ยผมพันกันหนูรู้ไหมคะว่าเกล็ดผมมันเปิดเพราะว่าเราโดนความร้อน
ค่ะ
บ่อยแบบว่าเกือบทุกวันอย่างที่เอบอกนะคะ ต่อไปนี้ทุกครั้งหลังสระนะคะฉีด liquid pack แบบนี้ค่ะ นะคะเป็นโปรตีนบำรุงเส้นผมแล้วก็ซีลให้เกล็ดผมเราอะ เรียบคือมันปิดเกล็ดนั่นเองนะคะเรียบลื่นแล้ว
อืม
ปิดเกล็ดผมจะหวีง่ายขึ้นเอาเอหวีสิคะ
ทั้งหญิงชาย
เรียบร้อยแล้วขอตัดค่ะ น้องส้มเชื่อไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยผมคนเราอ่ะไม่ได้โดนปฏิกิริยาทางเคมีอะไรเลยนะเกิดจากการกระทำของเราเองทุกวันเช่นโดนความร้อนทุกวันเนี่ย ผมแบบว่าเหมือน เรียกว่าผม ไม่เชิงว่าผมตายนะคือลักษณะของผมเนี่ยโครงสร้างเหมือนเราไปยืดผมเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะ มันเหมือนแบบว่ามันรีบไปอย่างเงี้ยคือเราทำมันทุกวันทุกวันทุกวันน่ะมันเลยกลายเป็นแบบนั้น
จะต้อง ประทับใจ ในเกตเกล้า
น้องส้มดูแบบเปลี่ยนไปตรงด้านของเส้นผมเนาะดูแบบว่าดูมีแบบสุขภาพผมดีขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวจะทำไฮไลท์
ค่ะ
lowlight ผสมกันอยู่ช่วงบนก่อนค่ะเดี๋ยวผสมเลยค่ะของน้องส้มนะคะเนี่ยก็จะใช้เป็น Composta White นะคะเพราะว่าส้มเนี่ยได้ทำการกลบสีเมื่อกี้สอบถามกันไปแล้วทำไฮไลท์ไป3รอบแล้วก็กลบสีไปนะคะฉะนั้น เลยต้องใช้เป็น Composta White นะคะทำความสะอาดให้กับเส้นผมนะคะแล้วก็ Oxidant Milk เนี่ยอ่อนๆนะคะเติมโปรตีนให้กับเส้นผมด้วยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถจะทำรุนแรงได้เลยนะคะเพราะว่าผมค่อนข้างจะชอกช้ำค่ะ
งามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำระบือ เรื่องลือไกล เกต
หลายคนถามว่าผมเสียทำได้ไหม ทำได้แต่ต้องแบบดูดีๆแล้วก็ต้องดูระยะเวลาที่ตอนที่เราใส่จะทำไฮไลท์อย่างเงี้ยต้องดูเวลาแล้วก็ตรวจดูเส้นผมให้ดีเห็นไหมคะน้องส้มทำได้เนาะ
ค่ะ
แล้วจะเห็นว่าเปิดโอโซนโมเลกุลเล็กเนี่ย แบบเย็นนะคะช่วยให้ปิดเกล็ดผมขณะที่ทำสีด้วยนะคะ แล้วก็สีนะคะพี่เอก็ผสมเป็น Green Light Luxury นะคะ กับ Oxidant Milk นะคะเข้าด้วยกันเพื่อเติมความชุ่มชื้นนะคะด้วย Tea Tree Oil พร้อมกับนมด้วยนะคะให้กับเส้นผม
บริการด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง ประทับใจ ในเกตเกล้า
โอ้โหเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย สวยมากนี่เติมอาหารผมด้วยนะคะ แล้วก็จะให้อยู่ตัวนะคะด้วย Elastic Curl นะคะ ใส่ทั่วเส้นผม แล้วก็ใช้หวีซี่ห่างเนี่ยค่ะหวี
สถาบั ความงามน้ำเกตกล้าวน้ำเกตกล้าวน้ำของเจ้างาม
โอ้โห ดูสิเป็นสาวคนใหม่เลย เห็นไหมคะ สีผมถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ
ผมดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
มี volume ขึ้นด้วย เห็นไหมคะ เอาละหน้าม้านะคะ เราจัดการกับหน้าม้าด้วย molding clay เพราะว่าหนูมีขวัญน่ะ มันไม่ค่อยจะลง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ molding clay เนี่ยลูบที่ผมนิดนึง หลังจากที่ไดเสร็จแล้วก็แต่งจัดทรงให้มันอยู่ ในที่ของมันอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ แล้วตัวผมก็ให้ยุ่งๆเป็นบ๊อบยุ่งๆจะได้ดูแบบหน้าหวานขึ้น
อืม
กระดกออกบ้างก็ได้แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะเลยนะคะ
ทั้งหญิงชายงามดัง สวยดังใจได้ดังปอง เกตเอ๋ยเกตกล้าว เหลือจะกล่าวนั้นเป็นหนึ่งไม่
ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาทำผมกับอาจารย์หน่อยรู้สึกเปลี่ยนไปเลยค่ะวันนี้อาจารย์หน่อยก็ได้ออกแบบทรงผมให้แล้วก็ตัดซอยทำสีให้ออกมาดูดีแล้วก็ประทับใจมากค่ะคือเปลี่ยนลุคออกมาได้ดูดีมากเลยค่ะแล้วก็ดูผมมีวอลลุ่มมากขึ้นจริงๆผมเสียยืดได้เป็นหนังสติ๊กเลยก็ว่าได้ค่ะดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสได้มาทำผมกับอาจารย์
ผู้หญิงนี่เขาถึงบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
เห็นไหมคะ น่ารักเลยใช้สีแปซิฟิก
ครับ
ดูสวยทันสมัยเปรี้ยวไปเลย
ครับ
ค่ะ
คือสีผมเนี่ยมีหลายสีแต่สีที่ทำออกมาแล้วจะดูมีคลาส
ค่ะ ค่ะ
ดูมีรสนิยม
ค่ะ
คือพูดง่ายๆจะทำให้แพงขึ้น
ค่ะ
นะครับสีโทนแปซิฟิกนี่ก็เป็นอีกโทนหนึ่ง
แปซิฟิกก็สวย
เพราะ ด้วยประกายของมุกหรือเปล่าครับที่แบบ
ประกายของท้องทะเลแปซิฟิก
ครับ
ที่มีมนต์ขลังที่ทำให้เรามองแล้วไม่รู้จักเบื่อ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเองสนใจอยากมาทำสีผมโทนนี้บ้าง จะบอกกับทางช่าง ว่าสีโทนแปซิฟิกบอกงี้เลยเหรอครับ
แปซิฟิกเลยบางท่านก็จะอัด เอามาเลยอัด
ในยุคปัจจุบันเนี่ยคนดูรายการเรา
ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้น
จะเอากล้องถ่ายเลย
เอากล้องถ่ายเลย
ถ่ายปุ๊บแล้วบอกเอาแบบนี้
ค่ะ
อ๋อ นะครับ แล้วสามารถติดต่อหรือว่ามาพบอาจารย์แม่ได้วันไหนบ้างครับ
ก็ติดต่อมาที่โรงเรียนนะคะ 025139749-52 ค่ะ
ครับ และที่บริษัทล่ะครับ
ที่บริษัทนะคะ 029396117-8 และ 029396463-5 ค่ะ
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 30/1 เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ บริเวณด้านในจะเป็นอาคารเรียนนะครับ ดูแลโดยอาจารย์หน่อยทีมงานมืออาชีพ แล้วก็ทีมอาจารย์ ส่วนบริษัทนะครับจะมีอาจารย์แม่ แล้วก็ทีม technician ที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็สีผม รวมไปถึงเป็นที่ปรึกษาของช่างผมทั่วประเทศด้วยนะครับ ส่วนตึกด้านหน้านะครับ อาจารย์หนูและทีมงานมืออาชีพ เบอร์โทรตึกหน้าครับ 02 513 7711 02 513 7719 และ 02 513 1719 เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ทุกๆเบอร์ที่ขึ้นเลย สามารถติดต่อได้ทุกเรื่องราวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเรียน หรือจะมาเป็นแบบผมนะครับ หรือว่าจะมาสมัครทำผมฟรี ติดต่อได้เลยครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ คุณผู้ชมเองสามารถดูเทปรายการย้อนหลังได้ที่ www.ketkla.com หรือจะมาพูดคุยกันแบบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ทาง Facebook ครับ search คำว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าแค่นี้เองอย่าลืมนะครับ กดคลิกไลค์เป็นเพื่อนกัน ตอนนี้โอ้โห คนจะนิยม Facebook กันเยอะมาก
ค่ะ
และอาจารย์หน่อยนี่ตอบเองลงรูปเองตลอด ดูแล้วเหมือนกับเราได้ดูรายการความรู้คู่แฟชั่นทุกๆวันเลย
ค่ะ
นะครับ ถ้ายังไงไปเป็นเพื่อนกันละกัน แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ